วันนี้มีข่าวมาย้ำเตือนนะครับสำหรับแรงงานภาคการเกษตรตามฤดูกาลที่อยากจะไปทำงานที่เกาหลีใต้ ย้ำว่าต้องสมัครผ่านกรมการจัดหางานเท่านั้น สืบเนื่องมาจากเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาครับกรมการจัดหางานเนี่ยเขาไปเซ็น เอ็ม โอ ยู กับเมืองจินอันประเทศเกาหลีใต้ ในการที่จะส่งแรงงานภาคการเกษตรตามฤดูกาลไปทำงานที่เกาหลีใต้ เป็นสัญญาระยะสั้นนะครับแต่ณปัจจุบันย้ำว่าอยู่ระหว่างที่นายจ้างที่เมืองจินอันนั้นกำลังรวบรวมความต้องการว่าอยากจะจ้างแรงงานกี่คนนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อกลุ่มมิจฉาชีพที่มาหลอกว่าสามารถที่จะจัดส่งแรงงานไปทำงานที่เกาหลีใต้ได้ ไม่ได้นะครับเพราะตามขั้นตอนของ เอ็ม โอ ยู นั้นณปัจจุบันนายจ้างที่เมืองจินอันกำลังรวบรวมความต้องการว่าอยากจะจ้างแรงงานภาคเกษตรเท่าไหร่หลังจากนั้นครับเขาก็จะส่งเอกสารรายละเอียดสัญญาจ้างต่างๆมาที่สถานทูตไทยที่กรุงโซลทางสถานทูตก็จะตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยและก็จะจัดส่งเอกสารมาที่กรมการจัดหางานหลังจากนั้นกรมการจัดหางานครับจะประกาศรับสมัครแรงงานภาคเกษตรตามฤดูกาลโดยจะมีทั้งการสอบสัมภาษณ์การทดสอบสมรรถนะ และจะมีตัวแทนนายจ้างจากเกาหลีใต้เนี่ยมาร่วมในการทดสอบด้วยนะครับหลังจากนั้นก็จะมีการประกาศผลและกรมการจัดหางานก็จะเป็นผู้จัดส่งแรงงานภาคเกษตรตามฤดูกาลไปทำงานที่เกาหลีใต้ด้วยตัวเองนะครับจัดส่งผ่านกรมการจัดหางานเท่านั้น ย้ำเลยนะฮะท่านผู้ชมครับโดยคุณสมบัติเบื้องต้นนะครับก็คือสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีมีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัดที่กำหนดเดี๋ยวเขาก็จะกำหนดออกมานะฮะและมีอาชีพเกษตรกรหรือมีประสบการณ์ด้านการเกษตรไม่น้อยกว่าหนึ่งปี ไม่ต้องทดสอบภาษาเกาหลีและไม่เสียค่าบริการใดๆทั้งสิ้นกรมการจัดหางานบริการให้ฟรีเพียงแต่ว่าก็จะมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวในการเดินทางตามสัญญาจ้างต่างๆและถ้าใครสงสัยรายละเอียดต่างๆนะครับย้ำว่าโทรศัพท์ไปสอบถามที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก กดสอง ย้ำนะครับแรงงานภาคเกษตรตามฤดูกาลที่ต้องการไปทำงานที่เกาหลีใต้ ต้องสมัครผ่านกรมการจัดหางานเท่านั้นครับ